เอาครับก็สวัสดีกับคุณผู้ชมชาวไทยทุกคนนะครับก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง NOOPER นะครับสำหรับวันนี้นะครับผมมาเปิดคลิปข้างบนยอดเลยนะครับเพราะว่าข้างล่างนั้นแม่งมีแต่ซอมบี้นะครับซึ่งซอมบี้เป็นยังไงเดี๋ยวจะพาลงไปดูเลยนะ ปึ๊บปึ๊บอุ้ยมา อยู่ไหนวะ เมื่อกี้เสียงมันอาจจะมีซอมบี้ขว้างหินนะครับซึ่งซอมบี้ก็คืออ่าพวกไททันนั่นเองนะครับแต่ว่าเป็นไททันที่มันแบบเป็น mod ที่เขาสร้างไว้เป็น skin นะครับเขาลง skin ไว้โอ้นี่ไง อือหือ ซึ่งเป็นไอ้พวกซอมบี้ที่เขาลง skin ไว้นะครับเราก็ต้องอ่าโอ้โหดูดิ ครับแล้ว map แม่งก็มืดด้วยนะครับซึ่ง ตอนนี้ถ้าได้ยินเสียงนกอะต้องขออภัยนะครับซึ่งนกแม่งมาทำอะไรไม่รู้จิบจิบจิบอยู่แถว หน้าหน้าโดนมากอือโดนอุ้ยอุ้ย อุ้ยโดนตบตายเลย ตบทีเดียวขี้แตกโอ้โหดูหน้ามันสิ เนี่ยก็คือซอมบี้นะซึ่ง อ่า จะรอดไหมเนี่ยกู ไม่รู้ว่าในแบบนี้ยังมีอยู่แค่สามตัวนะเพราะว่ามันเป็นมีอยู่ห้าตัวนะครับซึ่งเกมนี้มันด่านนี้เป็น wave wave นะครับซึ่งถ้าเราฆ่าห้าตัวเสร็จปุ๊บมันก็จะมี wave ใหม่เข้ามาครับ แล้วซอมบี้แม่งตัวน้อยมาก ครับก็เลยมันยากต่อการ ฆ่านั่นเองนะครับเวลาฆ่านี่ฆ่ายากมากครับเพราะซอมบี้มันตัวน้อย อือหือเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ก็จะฆ่ายังไงอุ้ยฆ่าไปแล้วหนึ่ง อุ้ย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 อู้ไม่เอาเรื่องนะไม่อยากเอาเรื่องอือหือเสียงมีดสะใจ เดี๋ยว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 กี่ตัว อึบถ้าชุดนี้หมดก็คงเป็นชุดใหม่มาแทนครับ ปึ๊บอุ้ยเฮ้ยซอมบี้มันนั่งแล้วมันนั่งแล้วมันนั่งแล้วมันล้มมันล้ม ยืนยืนมา ยืนโอ้โห เล่นยากมากนะเพราะมันตัวน้อยมากนั่นเองนะครับก็เลยเป็นอะไรที่ โอ้โห ติดอะไรวะ อืมอืมอืม เฮ้ยต้องซอยทีๆต่อยับยับเลย อืมเอาติดติดไททันตัวนั้น เวรกรรม อุ้ยอุ้ยตัวนี้นั่งอะ อืมเอ้าไม่โดนเหรออุ้ยนึกว่าจะโดนไม่โดน เฮ้ย เฮ้ย เออโอ้โหไม่โดน อะไรวะ มีดเออปืนไม่สามารถใช้ได้แล้วเพราะว่าอ่าปืนมันฆ่าไม่ได้ นะครับ เอาเอาเอามีดหมดเอาชิบหายละชิบหายละ เดี๋ยวเดี๋ยวล่อมัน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 ตอนนี้ต้องล่อมันออกไปก่อนนะครับแล้วก็อ่ากลับไป ใส่อาวุธ โอเคแล้วตีลังกาปึ๊บเฮ้ยเฮียละ แม่งตีลังกาไม่ออกเพราะว่ามันจะกระโดดไปหาม้านะครับซึ่งถ้าเราเอาม้ามาน่ะเวลาเรากดตีลังกาแบบหลบนะครับมันจะโดนไม้นะครับมันจะกระโดดไปใส่ม้าเห็นปะเห็นปะนะครับมันก็เลยไม่สามารถออกได้นั่นเองนะ ต้องปิดม้านะแต่ว่าลืมปิดนั่นเองนี่ตายไปหนึ่ง ไอ้นี่ตาย โอ้โหแล้วสลิงติด สลิงบั๊ก เล่นหมอดนี้ที่ไรสลิงของรีไวนี่บั๊กบ่อยมากนะครับ โอ้โหแล้วแม่งฆ่ายากมาก อืม ฟันตาไป ปึ๊บเนี่ยบักอีกแล้วชิบหายละชิบหายละ โอ้โหดาบพัง ดาบพัง ยี่แม่งเล่นยากมากนะครับเพราะว่ามันเป็นตัวที่ น้อย แล้วจะฆ่ายังไงวะเนี่ยแม่งตัวน้อยมากโอเคน่าจะได้ โอ้โหแล้วติดไอ้นี่อีก โอ้โหอะไรวะเนี่ย เล่นยากยากยากจัดเลยไม่ได้ยากเพราะมันเก่งนะยากเพราะไอ้ มันตัวน้อยนะครับก็เลยเล่นยาก โอ้โห กระโดดเนี่ยเห็นไหมมันจะกระโดดขึ้นมาอย่างเดียวเลย เราจะเล่นอย่างนี้แต่ละ อ่า ปึ๊บอุ้ย ไม่โดน ไม่โดนจริงเลย อุ้ย งั้นเอานี่ เอ่อรีเร็วๆดิรีรีโอ้โห ไปเว็บใหม่มาไอ้แค่สิบสี่ตัวเฮ้ย แย่ละ เว็บสอง สิบสี่โอ้โห โอ้ what the fuck โอ้โหเยอะเยอะจัดโอ้เยอะจัด เยอะมาก จะเล่นยังไงผ่าน แค่เว็บแรกมันก็จะตายแล้วโอ้ หุ้ยหุ้ยแหวะ เราจะลองเปลี่ยนมาใช้เป็นปืนบ้างแล้วกันนะครับเผื่อมันแบบอ่าอาจจะ ดีกว่าไง มันจะดีกว่าได้ไง ใช่ปะ มันจะดีกว่าได้ไงวะ ในเมื่อปืนแม่งยิงอะไรไม่เข้าเลย เนี่ยยิงได้แต่ลูกตา เนี่ยยิงได้แต่ลูกตานะครับถ้ามีเพื่อนมาเล่นด้วยสักคนหนึ่งก็ดีแต่ว่าไม่สามารถเล่นกับเพื่อนได้มันเสียได้ตรงนี้ครับ อืมอืมโอ้โอ้โอ้ยแอะ แม่งเล่นยากจัดเลย โอ้ สุดยอด สุดยอดเลยแบบนี้แต่มืดมากนะครับมืดมาก มันไม่สามารถทำอะไรได้ใช่ไหม โอเค ผมมีวิธีแล้วนะครับทุกคนก็อาจจะรู้อยู่แล้ววิธีอะไรนะก็คือไอ้มี ถ้าเอาเบลโทสมาเหยียบนี่คงจะตายหาหมด งั้นเราขอเล่นเป็นเอเลนธรรมดาแล้วกันครับไม่รู้ว่ามันแปลงร่างได้ไหมโอ้โหแปลงร่างไม่ได้ด้วย โอ้โหแปลงร่างไม่ได้ What the fuck เฮ้ยเหี้ยละ อ่า กลับไปเล่นตัว อ่ะ กลับไปเล่นตัวเดิมแล้วกันครับ โอเค แปลงร่างไม่ได้ ดุดันดุเดือด ไททันไททันไททันอะไรไททันซอมบี้ โอ้ เฮ้ย ผมอาจจะ เฮ้ยคิดวิธีดีๆออกละ ไหนลองอ่าเราลองปรับไอ้ตรงเนี้ยให้ไททันมันขนาดสักสามเมตรเป็นไง เอออาจจะได้ก็ได้นะ มาแล้วก็ลองปึ๊บปึ๊บอ้าวเอาจะพิมพ์ชื่อตัวเองเข้าไปทำไม ต้องพิมพ์ตัว Y กับตัว T มันสลับกัน โอเค นี่มันก็จะสามเมตร ไม่ใช่ละ มันเป็นแบบที่กำหนดให้นี่หว่า ว่าตัวขนาดไหน มันเป็นแบบที่มันกำหนดให้เว้ยนะครับ เราเลยไม่สามารถอันนี้ได้นะครับ เลยไม่สามารถตั้งค่าขนาดมันได้เว้ย แม่ง เอาเรื่องว่ะ เล่นยากพอสมควรเลยนะ เดินหมดละ อืม ตัวน้อยมาก อืมอืมอืม อืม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 โอ้โหโอ้โหตีลังกาปึ๊บ ไปเลยจ้ามาน้อย ยังสู้ไม่ได้ สู้ไม่ได้ ยอมแพ้ ยอมแพ้อะโหล ไม่ได้ ไม่ได้ โอ้โห ช่างมันเถอะนะ โอเคครับ สำหรับคลิปวิดีโอนี้ขอจบไปเท่านี้แล้วกันนะครับ เล่นไม่ได้ เดี๋ยวคลิปวิดีโอหน้าผมจะมาเล่นด่านอื่นแล้วกันนะครับ คือด่านนี้ไม่ไม่ไม่ควรเล่นตั้งแต่แรกแล้ว โอเค ไว้เจอกันครับ บ๊ายบายนะ